สวัสดีครับท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแจ็คนะครับคุณครูกันชัยจักรจันเพชรนะครับ รับผิดชอบสอนวิชาการนานาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะครับเรามาฟังนิทานสนุกสนุกกันดีก่อนนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาฟังกันเลยนะครับนิทานเรื่องนี้ มีชื่อเรื่องว่าเจ้าหมูจอมขี้เกียจนะครับ นานมาแล้วนะครับ มีแพะกระต่ายหมูเป็นเพื่อนกัน ซึ่งสัตว์สามตัวนี้ มีนิสัยที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ แพะกับกระต่าย เป็นสัตว์ที่ขยัน แต่หมูเป็นสัตว์ที่ขี้เกียจมากนะครับ วันหนึ่ง กระต่ายชวนแพะและหมูว่า เรามาช่วยกันปลูกผักกันดีกว่า เมื่อผักโตแล้วจะได้มีผักไว้กิน แพะจึงพูดว่า ดีสิ ฉันก็อยากกินผักเหมือนกัน ฉันจะช่วยเธอปลูกด้วย ส่วนหมูบอกว่า ฉันก็อยากกินผักแต่ฉันไม่อยากปลูกผัก แพะกับกระต่ายจึงบอกหมูว่าเมื่อไม่ช่วยกันปลูก เจ้าก็ไม่ได้กิน ว่าแล้ว แพะกับกระต่ายก็ช่วยกันปลูก แพะรดน้ำกระต่ายจับแมลง แต่หมูไม่ยอมช่วยทำอะไรเลยนะครับ เมื่อเวลาผ่านไป ผักโตขึ้นเรื่อยๆจนถึงเวลาที่จะถอนผักขึ้นมากินได้ กระต่ายกับแพะก็ถอนผักขึ้นมากินกันด้วยกันอย่างอร่อยอร่อย หมูเมื่อได้กินเมื่อเมื่อได้เห็นแพะกับกระต่ายกินผักอยู่ ก็อยากจะกินผักด้วยแต่แพะกับกระต่ายไม่ให้กิน หมูก็เลยร้องไห้และวิงวอนว่า ให้ฉันกินผักด้วยเถิด ฉันอยากจะกินผักของเจ้าเต็มที่แล้ว ส่วนแพะกับกระต่ายก็อดสงสารหมูไม่ไหว จึงแบ่งผักส่วนหนึ่งให้หมูกิน แต่ก่อนที่จะแบ่งให้หมูกิน แพะกับกระต่ายก็ยื่น ข้อเสนอว่า เราจะให้เจ้ากินผักเราได้แต่ต่อไปเจ้าจะต้องช่วยพวกเรา ปลูกผักด้วยมิฉะนั้นท่านจะไม่ได้กิน หมูก็ตอบว่าใช่ใช่ใช่ได้สิต่อไปเราจะช่วยเจ้าปลูกผัก ว่าแล้ว จากนั้นมาสัตว์ทั้งสามก็ช่วยกัน ปลูกผักและหมั่นรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย อย่างมีความสามัคคีกันนะครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความสามัคคีย่อมนำมาซึ่งความสำเร็จนะครับ
สำหรับวันนี้เราก็มาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ ในหัวข้อประโยชน์ของการทำงานบ้านนะครับ การทำงานบ้านนั้นเราสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆนะครับ ประเภทที่หนึ่ง งานบ้านเพื่อช่วยเหลือตนเองนะครับ งานภายในบ้านที่เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตประจำวันที่นักเรียนสามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้ เช่น การจัดเก็บของเล่น การจัดเก็บอุปกรณ์การเรียน การจัดเก็บผ้าเช็ดตัว การจัดเก็บรองเท้าถุงเท้านะครับ ประโยชน์ของการทำงานบ้านเพื่อช่วยเหลือตนเองมีดังนี้นะครับ หนึ่ง สร้างนิสัยให้รู้จักตนเอง และมีระเบียบวินัย สอง เกิดความภาคภูมิใจเมื่อสามารถทำงานช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ ข้อที่สาม ช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองหรือพ่อแม่นะครับ งานบ้านประเภทที่สองนะครับ งานบ้านเพื่อเพื่อช่วยเหลือครอบครัวนะครับ งานภายในบ้านที่เกี่ยวกับการดูแลรักษาบริเวณบ้านและเครื่องใช้ภายในบ้านให้สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย รวมถึงการอำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิตประจำวันให้แก่สมาชิกในครอบครัว เช่น การปัดกวาดเช็ดถู การช่วยประกอบอาหาร การกรอกน้ำใส่ขวดแช่ตู้เย็น การจัดโต๊ะอาหาร การซักผ้า การล้างภาชนะต่างๆนะครับ ทีนี้มาดูประโยชน์ของการทำงานบ้านเพื่อเพื่อช่วยเหลือครอบครัวกันบ้างนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มาดูเป็นข้อๆดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่ง สร้างนิสัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะครับ ข้อที่สอง บ้านสะอาดเป็นระเบียบน่าอยู่อาศัย ข้อที่สาม ช่วยแบ่งเบาภาระของสมาชิกในครอบครัวและคนอื่นๆด้วยนะครับ ข้อที่สี่ สมาชิกในครอบครัวมีความรักใคร่สามัคคีกันนะครับ ทีนี้มาดูภาระงานของสัปดาห์ที่สิบสามกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นักเรียนสามารถทำลงในสมุดได้นะครับ ให้นักเรียนเขียนบอกประโยชน์ของการทำงานบ้านตามหัวข้อที่กำหนดให้ดังต่อไปนี้นะครับ ข้อที่หนึ่ง ให้บอกประโยชน์ของการทำงานบ้านเพื่อช่วยเหลือตนเอง มาสามข้อนะครับ มีอะไรบ้างนะครับนักเรียนเขียนออกมาเป็นข้อข้อทั้งให้ได้อย่างน้อยสามข้อนะครับ ข้อที่สอง ประโยชน์ของการทำงานบ้านเพื่อช่วยเหลือครอบครัวนะครับให้นักเรียนบอกมาสามข้อนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ สำหรับ บทเรียนวันนี้นะครับ ครูคิดว่า นักเรียนคงทำได้นะครับเพราะว่าเป็น เรื่องที่เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตในในประจำวันของนักเรียนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งนักเรียนจะได้พบเห็นในชีวิตประจำวัน ทุกๆวันนะครับ สำหรับบทเรียนวันนี้ครูก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ